ลองจินตนาการดูสิ หากตื่นขึ้นมาในโลกที่ไม่มีเส้นแบ่งแดน ไม่มีชาติ ไม่มีพาสปอร์ต คุณจะเลือกอยู่ที่ไหน ที่แถบเส้นศูนย์สูตรที่อากาศดี ที่ยุโรปที่เศรษฐกิจแข็งแกร่ง หรือจะอยู่ที่เดิมในดินแดนที่เคยเรียกว่าประเทศไทย ถ้าไม่มีพรมแดน การเคลื่อนย้ายจะเสรีสมบูรณ์ คนจะไปที่ไหนก็ได้ ตามความต้องการความชอบ หรือโอกาสในการทำงาน คนไทยที่มีทักษะสูงอาจจะกระจายไปทั่วโลก ไปที่ที่ให้โอกาสมากที่สุด ขณะที่คนจากที่อื่นก็จะมาใช้ประโยชน์จากสิ่งที่ไทยมี แต่คำถามคือ อะไรที่จะยึดเหนี่ยวให้คนไทยอยู่ในดินแดนนี้ ถ้าไม่ใช่กฎหมายหรือหนังสือเดินทาง บางคนอาจจะอยู่เพราะความสะดวกสบาย ค่าครองชีพถูก การไม่มีพรมแดนอาจทำให้เราเห็นคุณค่าแท้จริงของสิ่งที่เรียกว่า ความเป็นไทย ไม่ใช่จากการบังคับ แต่จากการเลือก เมื่อคนเลือกที่จะอยู่ที่นี่ด้วยใจ พวกเขาจะใส่ใจดูแลที่นี่มากกว่าเมื่อถูกบังคับให้อยู่ ในโลกที่ไม่มีพรมแดน ความเป็นชาติอาจไม่หมายถึงดินแดน แต่หมายถึงชุมชนของคนที่มีค่านิยม วัฒนธรรม และความฝันร่วมกัน คนไทยอาจกระจายอยู่ทั่วโลก แต่ยังคงเป็นคนไทยด้วยใจ ถ้าไม่มีพรมแดน คุณจะเลือกอยู่ที่ไหน และอะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนไทย มากกว่าเส้นแบ่งแดน